ส่องความเคลื่อนไหวของเต้าลิสค่ะ ล่าสุดค่ะเต้าลิสเดินทางถึงเกาหลีใต้ปลอดภัยแล้วนะคะทุกคน แล้วก็มากับน้องแชงด้วยนะคะเนี่ยขึ้นรถไปก็ขึ้นพร้อมกับน้องแชงนั่นเองนะ ก่อนหน้านี้ค่ะ flight บินที่ออกมาประกาศกันก็บอกว่าน้องลิซ่าทำงานเสร็จที่ปารีสแฟชั่นวีคแล้วนะคะ ก็จะกลับมาที่เกาหลีใต้นั่นเองเนาะนี่ค่ะจังหวะขึ้นรถนะ น้องแชงกับน้องลิซ่าก็ทักทายแฟนๆค่ะโบกมือ bye bye นัดกันกลับนะคะเนี่ยน่ารักเลยทีเดียว วันนี้เต้าลิสนะคะมาด้วยชุดประมาณผ้าคาร์ดิแกนอะไรแบบนี้นะ แล้วก็เป็นสีเหมือน iPhone สิบเจ็ด Pro Max ของเต้าลิสเลยนะคะ กางเกงก็จะคาโก้หน่อยๆ น้องแชงก็มาด้วยเซ็กซี่ดีทูนะจ๊ะกางเกงหนังจ้า ก็มีรูปภาพสไลด์มาให้ได้ชมกันด้วยเดิมแม่ๆ น้องลิซ่าก็คือใส่แมสมานะคะ แล้วก็ผ้าพันคอดุยก็เหน็บอยู่ข้างๆนั่นเองนะกับกระเป๋าจ้า แม่จีนก็พูดภาษาไทยกับน้องลิซ่าตลอดเลยนะคะ อย่างคลิปนี้น่ารักมาก ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าจะประกอบคลิปให้ได้ ฟังกันแล้วกันนะจ๊ะ
리사야, 리사야, 파리쇼 너무 잘했어. 야, 몸 괜찮아? 응, 나아졌어요. 하이와이와이 나. 발목에 탈구했어. 앞에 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 조심. 야, man on the run, man on the run. 잘할 거야. 리사야 잘 가. 리사 잘 가. 푹 쉬어.
กลับเกาหลีที่ไรต้องเป็นพี่ภูริตลอดเลยนะ น้องลิซ่า น่ารักมากเลยค่ะ น้องลิซ่ากับแชง กลับเกาหลีไปทำบั้มให้เสร็จใช่ปะคะเนี่ยสองสาวเพิ่งไปเฉิดฉายที่งานปารีสแฟชั่นวีคเนาะแล้วก็พี่จีซูก็ไปแล้วนะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นพี่เจนนี่เด้อสี่สาวคือเป็นความภาคภูมิใจจริงๆ ของพี่พี่บลิงนะคะ เอาล่ะทุกคนค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะ เป็นโมเมนต์น้องลิซ่าแล้วก็น้องแชงกลับเกาหลีแล้วค่ะ น่าจะมีคลิปออกมาเพิ่มเติมอีก หรือว่าเป็นรายละเอียดว่าเมาส์มอยอะไรกับพี่พี่บลิงเนาะที่สนามบินถ้าแอดมีแล้วก็ทราบจะนำมาเมาส์มอยเป็นการต่อไป รวมถึงเดี๋ยวจะมาหวีดโมเมนต์ที่งานปารีสแฟชั่นวีคให้ได้ชมกันเรื่อยๆนะคะน้องลิซ่าแล้วก็น้องแชงพักผ่อนมากๆนะ ถึงเกาหลีแล้วจ้า อี พี ต่อไปเดี๋ยวนำมาเสนอค่ะทุกคน
다 나오겠습니다. 나올게요. 리사야, 리사야, 파리쇼 너무 잘했어. 야, 몸 괜찮아? 응, 나아졌어요. 하이와이와이 나. 발목에 탈구했어. 앞에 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 조심. 야, man on the run, man on the run. 잘할 거야. 리사야 잘 가. 리사 잘 가. 푹 쉬어.